ว้ายเฮ้ยสายมากแล้ว ขอนอนต่ออีกหน่อยดีกว่า จะต้องรีบแล้วล่ะ อ๋อขออีกสัก5 นาทีแล้วกัน กำลังไปแล้ว จะต้องเร็วกว่านี้อีกโอเค ตื่นก็ได้โอ้ย ขอโทษทีครับขอโทษจริงๆครับผมขอเอสเปรสโซ่ครับ กาแฟแสนอร่อยสำหรับอาจารย์ที่ดีที่สุดค่ะ กลิ่นเหมือนพลังเลย ขอบคุณนะคะเพื่อนร่วมงาน อาจารย์สายมากแล้ว ทำไมลิฟต์ถึงได้ช้าจังเลยเนี่ย เร็วๆสิ มาสักทีเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย ถอยออกไปนะ นี่มันลิฟต์สำหรับอาจารย์เท่านั้น พวกคุณมาสายกันอีกแล้วนะอธิบายเหตุผลมาหน่อยสิผมอธิบายได้นะครับ ฉันชอบปาร์ตี้วันเกิดสุดๆเลย โอ้ยเงียบๆหน่อยไม่ได้หรือผมนอนไม่หลับเนี่ย <laughs> ฝันไปเถอะ ตั้งแต่นี้ต่อไปมาให้ตรงเวลากันด้วยล่ะโอเคไหม ฉันจะจดเลคเชอร์แล้วก็กินขนมไปด้วย มันฝรั่งทอดกรอบยี่ห้อนี้อร่อยมากๆเลยล่ะจะบอกให้เข้าใจกันไหมแต่เดี๋ยวนะนั่นมันอะไรกันล่ะเนี่ยมันฝรั่งทอดกรอบอย่างนั้นเหรออย่านะครับอาจารย์มาร์ติน อย่าโกรธผมเลยครับจะไม่ให้ผมโกรธได้ยังไงล่ะครับกินมันฝรั่งทอดกรอบโดยไม่มีซอสได้ยังไงอันนี้ครับลองดูนะครับว้าวขอบคุณมากๆเลยครับอาจารย์ โอ๊ยปวดท้องจังเลยต้องกินอะไรสักอย่างแล้วล่ะมันฝรั่งทอดกรอบไง เพื่อนๆมากินด้วยกันสิ เอาอาจารย์เบอร์พูอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยขอบใจมากนะเด็กๆอุ๊ปุยเงาว้าวซอสนี้ทำให้อร่อยขึ้นตั้งเยอะแน่สงสัยว่าฉันจะต้องอดตามเคยอีกแล้วสินะ และนี่ก็คือการบ้านสำหรับปิดเทอมหน้าร้อนนะเด็กๆโถเรียนอีกแล้วเหรอฮะพร้อมหรือยังไม่มีการบงการบ้านอะไรทั้งนั้นหรอกพวกเธอเป็นอิสระสนุกให้เต็มที่เลยนะไปไปทะเลกันเลยเย้ปิดเทอมหน้าร้อน <laughs> การบ้านสำหรับปิดเทอมหน้าร้อนอย่างนั้นเหรออ๋อนี่ไงทำความสะอาดห้องเรียนให้เรียบร้อยแล้วก็ไปกันได้เลยอ๋อฮะทำไมพวกเราจะต้องมาทำความสะอาดสะอ้านกันด้วยเนาะ วันนี้พวกเธอทุกๆคนจะต้องทำข้อสอบกันนะขอให้โชคดีนะทุกๆคนอาจารย์เชื่อมั่นในตัวของพวกนายนะถ้ามีคำถามที่อาจารย์พอที่จะช่วยอธิบายได้แล้วแล้วก็ รีบถามอาจารย์ได้เลยนะเข้าใจกันไหม ว้าวครับครับเข้าใจแล้วครับ <laughs> ขอบคุณนะครับอาจารย์ <laughs> เครื่องตรวจจับโพยเรียบร้อยนั่งได้ คนต่อไป โอเค นั่งได้รีบลงมือกันได้แล้วว้าวนั่นมันคำใบ้นี่นะโอเคโอเค ฉันจะเขียนลงไปก็แล้วกันเร็วเข้าผิดทุกๆข้อเลยฮ่าฮ่าทุกคนสอบตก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 อุ้ยร้ายกาจที่สุดนะครับอาจารย์เนี่ย เกือบจะเสร็จแล้วล่ะนี่จะต้องเป็นผลงานชิ้นโบแดงแน่นอน อะไรกันเนี่ยนี่มันขยะนี่นาเอาเฮ้ยเธอโยนไม่ลงถังแน่ เฮ้ย ฉันทำได้แล้วเข้าประตูเต็มเป้า ไม่ดีเลยต้องใช้กระดาษแผ่นใหม่ซะแล้วล่ะนี่เธอทำห้องเรียนสกปรกซกมกอย่างนั้นเหรอฮะรับไม่ได้จริงๆนี่แน่รับไปซะเอาได้ไงอ่ะ ขอถังขยะหน่อยนะเธอจ๋า เจอกันพรุ่งนี้นะเด็กๆขอให้โชคดีนะครับบ๊ายบาย แบรดลีย์นี่นายนอนหลับอยู่อย่างนั้นเหรอ ฉันควรจะปลุกเขาดีไหมเนาะ อย่าพึ่งเลยดีกว่า กาแฟอาจจะช่วยทำให้เขามีพลังก็ได้นะตื่นสิแบรดลีย์เลิกเรียนตั้งนานแล้วนะ แบรดลีย์นอนหลับในห้องเรียนอีกแล้วต่อให้ฟ้าผ่าลงมาเขาก็ไม่ยอมตื่นหรอกเลิกนอนได้แล้ว ตัวยังนี่ ถอยเขาแน่ นี่อาจารย์เองแบรดลีย์นี่ขี้กลัวจังเลย ผมขออนุญาตออกไปข้างนอกได้ไหมครับ ได้สิแบรดลีย์ไม่ต้องขออนุญาตหรอก เดี๋ยวอาจารย์จะไปด้วย เราจะไปที่สวนสาธารณะแล้วก็เล่นชิงช้าจากนั้นก็กินไอติมโอเคไหมครับโอเคครับ ดูสิครับอาจารย์เมฆก้อนนั้นดูเหมือนอาจารย์เบอร์พูเป๊ะเลยเนาะโอ้โหใช่ๆเหมือนจริงๆด้วยอาจารย์มาตินครับมาเล่นกับผมสิครับเร็วๆนี่แน่นี่แน่โอ้ยกระเด้งดึงขึ้นไปแล้ว ว้าวเจ๋งเป้งไปเลยครับอาจารย์เอาอีกครับเอาอีก <laughs> สนุกจังเลยนะครับอาจารย์ อาจารย์เห็นด้วยโอ้โห อร่อยดีแฮะ อาจารย์เบอร์ภูครับผมขออนุญาตออกไปข้างนอกได้ไหมครับเดี๋ยวฉันโทรกลับนะว่าไงนะ อยากจะออกไปข้างนอกอย่างนั้นเหรอมานี่หน่อยสิเร็วๆ นี่คือหมาของอาจารย์นะ พามันออกไปเดินเล่นด้วยนะโอเคไหมทีนี้ก็ออกไปได้แล้วขอให้สนุกนะ <laughs> หยุดนะหยุดช่วยก่อนแน่ แบรดลีย์ออกมาหน้ากระดานหน่อยสิครับครับได้ครับอาจารย์มาร์ตินเอานี่เขียนโจทย์ลงไปนะ ได้กับเท่าไหร่ เท่าไหร่นะครับอาจารย์ ก็14ไงคิดไม่ออกเหรอ โอ้ครับครับเยี่ยมมากไปไปกลับไปนั่งที่ได้แล้ว ฉันควรจะเลือกใครดีนะ แบรดลีย์ออกมานี่หน่อยสิเร็วๆผมเหรอครับครับก็ได้ครับ วางช็อกลงเอาพัดไป ในห้องนี้มันร้อนเกินไปน่ะ ไหนขอดูหน่อยสิว่าพวกอาจารย์สอนกันเป็นยังไงบ้างทำไมห้องเรียนของอาจารย์มาร์ตินถึงได้เงียบขนาดนี้กันเนี่ยสีแดงเหรอ <laughs> ไม่ใช่สีฟ้าล่ะอ๋อใช่แล้วเทตัวทำปฏิกิริยาลงไปแล้วดูปฏิกิริยาทางเคมีนะบทเรียนน่าสนใจเสียจนนักเรียนตั้งใจฟังจนแทบจะลืมหายใจกันเลยทีเดียว แล้วอาจารย์เบอร์พูล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ อาจารย์ใหญ่อยู่โถงทางเดินอย่าหายใจกันเชียวล่ะ โอ้เงียบกริบเลยฮะว้าวน่าทึ่งมากๆเลย อีกนานแค่ไหนกันล่ะครับเนี่ย อาจารย์ใหญ่ไปแล้วหายใจก็ได้แล้วล่ะอ๋อเกือบตายแน่ อาจารย์มาร์ตินครับ แบรดลีย์ใครสักคนจะต้องบอกความจริงกับนายว่านายนั้นได้เกรด C ลบเสียใจด้วยจริงๆนะแต่มันไม่ใช่วันอวสานของโลกนี่ใช่ปะเข้มแข็งเอาไว้นะโอเคครับอาจารย์ แต่ฉันทำได้ดี แบรดลีย์นายสอบตกเสียใจด้วยนะ เข้มแข็งเอาไว้ด้วยล่ะ ครับ <laughs> คนขี้แพ้ ผมทำข้อสอบเสร็จแล้วครับอาจารย์เยี่ยมมากเลยแบรดลีย์เดี๋ยวอาจารย์จะตรวจดูเดี๋ยวนี้แหละโอ้โหผิดทุกข้อเลยเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็เขียนชื่อตรงนี้แบรดลีย์ ข้อยังชั่วหน่อยส่วนข้อสอบแผ่นนี้ก็ลงไปอยู่ในถังขยะซะไป แล้วเกรดของเธอสำหรับข้อสอบนี้ก็คือ F อันนี้ข้อสอบของนาย ได้ไงกันครับเนี่ย แล้วแผ่นนี้ล่ะครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะทอยลูกเต๋าก็แล้วกันนะนี่ไงยังไงก็ได้เกรด F อยู่ดี แต่มันมีแต่ F ทุกๆด้านเลยนี่ครับอาจารย์นายจะได้ไม่ต้องหลงระเริงไง คิดถึงอาจารย์กันไหมใครอยากจะเคี้ยวหมากฝรั่งกันบ้างเอ่ยอันนี้กินช้าจะได้หายเบื่อไงเย้ว้าวว้าวชื่นใจดีจังเลยครับ โอ้อยากจะกินหมากฝรั่งกันไหมเอ่ยครับครับอยากครับงั้นก็อยากต่อไปก็แล้วกันอาจารย์มีหมากฝรั่งด้วยแหละ <laughs> แต่ฉันไม่ชอบรสมิ้นท์ซะเลยอ่ะใครกล้าทุยหมากฝรั่งใส่ผมกันเนี่ยไม่ใช่ฉันแน่นอนค่ะพวกเด็กนักเรียนเล่นพิเรนกันอีกแล้วค่ะเปล่านะครับพวกผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เอาล่ะทุกคนเรามาเริ่มเรียนกันได้แล้ว <laughs> นี่แกล้งครูอีกแล้วเหรอฮะแต่มันก็ตลกจริงๆด้วยแหละเนาะ สวัสดีจ้าทุกคน ว้ายอีแหละใครแกล้งอาจารย์กันล่ะเนี่ย นั่นอะไรน่ะ ก็ไม่รู้สิฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ โอ้ยกระดานดำน่ะดูน่าเบื่อมากๆเลย นึกออกละ กระดาน Pop It โอ้แย่แล้วสิน้ำอุ้ย คุณสั่งกระดานอันใหม่ใช่ไหมครับของมาส่งแล้วนะครับ โอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยมีแต่ Pop It ทั้งนั้นเลย ขอโทษทีครับฉันอยากจะได้กระดานที่มีหนามตั้งหากล่ะ เอาไปให้พ้นหน้าพ้นตาฉันเดี๋ยวนี้เลยนะทำอะไรไม่เคยถูกใจฉันเลยสักอย่าง คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่าคุณชอบอาจารย์คนไหนมากกว่ากันเหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ